เก๋ไก๋เปิดตัวเป็นนางเอกใหม่ของช่อง 3 ประกบคู่พระเอกดัง ปังมากเป็นนางเอกใหม่ของช่อง 3 กระแสมาแรงเก๋ไก๋เปิดตัวเป็นนางเอกใหม่ของช่อง 3 ประกบคู่กองทัพพีคเรื่องแรก ถึงกับร้องว้าวกันเลยทีเดียวสำหรับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ไก๋ณัฐธิชา หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์หวานใจคนสวยของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแน็กชาลี ที่ล่าสุดสร้างความเซอร์ไพรส์เซ็นสัญญาเข้าสังกัดช่อง 3 เรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นแท่นเป็นนางเอกคนใหม่ โดยทางอินสตาแกรมช่อง 3 ไทยแลนด์ได้โพสต์แฟชั่นเซ็ตเก๋ไก๋ประกาศเปิดตัวเป็นนักแสดงในสังกัดอย่างเป็นทางการ ระบุข้อความว่าช่อง 3 เปิดตัวเก๋ไก๋สไลเดอร์เซ็นสัญญาขึ้นแท่นนางเอกใหม่ อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐธิชา ฝากเนื้อฝากตัวจับปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นแท่นเป็นนางเอกใหม่ป้ายแดงของค่ายชนรมพีบราเธอร์ ประกบคู่ครั้งแรกกับพระเอกขวัญใจสาวๆกองทัพพีคในผลงานละครที่มีชื่อว่าก็รักมันปักใจบทบาทของเธอในเรื่องนี้จะมีคาแรคเตอร์แบบไหน เก๋ไก๋และกองทัพพีคจะเป็นคู่ที่มีเคมีเคใจเกินต้านพุ่งแรงขนาดไหนต้องติดตาม ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งสองกันเป็นจำนวนมาก อาทิกรี๊ดเธอมันปัง ยินดีด้วยนะคะน้องเก๋ไก๋รอติดตามค่ะเลิศมากดีใจสุดๆโคตรเก่งเลย เก่งที่สุดยันจิ๋วไปให้สุดเลยนะ รอชมผลงานเลยจ้า แล้วก็บ้างก็บอกว่ายินดีด้วยครับ ปังทั้งงานทั้งความรักเลยเป็นต้น